สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกลับมาพบกันกับเอิญเช่นเคยนะคะ ที่ช่อง SP Center Car ขงเบ้งวันนี้เอิญอยู่ที่เดิมเลยเสรีไทย 70 มีนบุรีกรุงเทพนะคะ มากับรถสวยๆ แบบนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้เป็นตัว TOYOTA FORTUNER 2.8 ขับเคลื่อน 2 ล้อนะคะ ได้รถปี 2015 จดปี 2016 เกียร์ออโต้สีขาวมุกนะคะ เป็นรถครอบครัว 7 ที่นั่งสำหรับใครที่กำลังสนใจคันนี้สามารถโทรสอบถามรายละเอียดกับเอิญได้เลยนะคะ ผ่านเบอร์โทร 097-169-3884 สามารถแอดไลน์มาหาเอิญเบอร์นี้ได้เลยนะ ก่อนรับชมคลิปนี้นะคะ เอิญต้องฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้เอิญด้วยนะ เดี๋ยวจะพามาดูตัวรถคันนี้กันเลย คันนี้นะคะมาพร้อมไฟหน้านะคะ เป็นแบบโปรเจคเตอร์มีไฟ daytime มาให้เรียบร้อย พร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้เรียบร้อยเช่นเดียวกันนะคะ กรอบโครเมียมเงากริบแบบนี้เลยนะคะคันนี้รถสวยโฉบเฉี่ยวเลยนะ ได้สีขาวแบบนี้ไปเลยนะคะ ขาวเงาขาวนวลแบบนี้เลยนะกระจังหน้านะคะเป็นแบบโครเมียมนะคะสีเส้นพร้อมโลโก้โตโยต้าอยู่ตรงกลางแบบนี้เลยคันนี้ต้องบอกก่อนราคาเขาดีมากๆเลยนะคะ ราคาของคันนี้ตั้งขายอยู่ที่ 939,000 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นเครื่องดีเซล 2.8 ได้รถสวยแบบนี้ไปเลย ถัดมานะคะ ตัวรถคันนี้มาพร้อมล้อแม็กนะคะ ที่จะได้เป็นแม็ก two-tone หัวน็อต6รูนะคะ พร้อมยางที่จะได้เป็นยาง Bridgestone ด้วย ตัวยางนะคะยางดอกยางหน้ายางใช้งานได้ยาวๆเลย บันไดด้านข้างเป็นสีดำด้านนะคะ พร้อมกับด้านบนที่จะได้เป็นไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง เซ็นทรัลล็อกรถปลดล็อกมีมาให้เรียบร้อยนะคะ ราดยาวนะคะ รีดน้ำฝนเป็นโครเมียมสวยๆแบบนี้เลย ติดคิ้วกันสาดมาให้ทั้ง 4 ฝั่งนะคะ ของตัวรถพร้อมติดฟิล์มนะคะ มาให้รอบคันพร้อมใช้งานเช่นเดียวกัน รถสวยเกรด A ให้กับคุณลูกค้าเลยนะ นี่โตโยต้านะคะ โลโก้โตโยต้าที่กระจกเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ให้มั่นใจว่ารถนะคะ สภาพเดิมสวยกริบแบบนี้เลย ด้านหลังของตัวรถนะคะ ด้านท้ายของคันนี้สวยกริบแบบนี้เช่นเดียวกันนะคะ มาพร้อมไฟด้านท้ายเป็นแบบ LED เรียงกันเป็นเส้นนะคะ พร้อมกับตัวสปอยเลอร์ด้านบน มีครีบฉลามอยู่ด้านท้ายนะคะ พร้อม rack หลังคาด้านบนก็มีมาให้ เช่นเดียวกัน มาพร้อมกับด้านท้ายนะคะ ที่มีกล้องมองด้านหลังมาให้โลโก้ 2.8 มีมาให้ พร้อมกับตัวคาดด้านหลังฝากระโปรงเป็น Fortuner มาให้ เช่นเดียวกันนะคะ รถสวยสภาพเกรด A เลยยางอะไหล่อยู่ด้านล่างนะคะ พร้อมกับตัวไฟทับทิมคู่หลังก็มีมาให้เช่นเดียวกัน สำหรับท้ายของคันนี้นะคะ เป็นไฟฟ้านะคะ แล้วก็สามารถนะคะ เปิดได้จากรีโมทนะ แต่นี้เดี๋ยวเอิญไปเอารีโมทมาสักครู่นะคะ อันนี้เปิดด้านท้ายนะคะด้วยรีโมทนั่นเองนะคะ นี่ท้ายของคันนี้เป็นไฟฟ้าแบบนี้เลยนะสติกเกอร์อยู่ครบเลยนะคะเรามาดูรายละเอียดกันต่อเลยหัวน็อตเดิมๆไม่มีขยับไม่มีไขไม่มีถอดเลยนะคะโครงสร้างรายละเอียดเดิมๆโช้คเดิมนะคะเม็ดอาร์คเรียงกันสวยๆแบบนี้เลย มีพรมกระดุมนะคะปูมาให้เรียบร้อยเลยนะคะให้เห็นรายละเอียดของโครงสร้างกันเลยนะคะว่าเดิมทั้งคันนะคะน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีถอดเลยนะคะมาพร้อมกับตัวแอร์บนเพดานมีมาให้ครบทุกจุดเลยด้วยตัวเบาะนะคะของ Fortuner เขาเก็บเบาะด้านข้างพับขึ้นข้างได้เลยนะคะนี่ สวยมาก สำหรับคันนี้ก็ ท้ายไฟฟ้าแบบนี้เลย ปิดสนิทเลยนะคะเรียบร้อยรถสวยเกรด A มาให้เรียบร้อยเลยนะคะเรามาดูภายในตัวรถกันบ้างสำหรับด้านหลัง ภายในตัวรถนะคะยังไม่ได้ปรับสภาพแบบ 100% นะคะอันนี้ก็คือล้างทำความสะอาดเบื้องต้นนะคะแต่ว่ายังไม่ได้เก็บรายละเอียดแบบ 100% นะให้ลูกค้าได้เห็นกันก่อนเลยนะคะสำหรับคันนี้ในส่วนของคันนี้นะคะตัวเบาะไม่ยุบไม่ย้วยไม่ช้ำเลยนะคะพร้อมกับที่วางแก้วมาให้2ฝั่งของตัวรถนะคะบนเพดานก็จะมีแอร์มาให้ด้วยแล้วก็มีไฟส่องแบบ LED เลย ภายในนะคะดูดีเลยนะคะคันนี้ตัวเบาะนะคะเป็นเบาะหนังด้วยเบาะหนังสีน้ำตาลช็อกโกแลตนะคะเดินได้ตะเข็บสีขาวแบบนี้ได้รถเกียร์ออโต้ไปใช้งานนะคะพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction ทั้งสองฝั่งพวงมาลัยนะคะเขาก็จะคาดด้วยลายไม้มาให้เรียบร้อยคอนโซลด้านบนไม่มีคราบกาวใดๆเลยนี่ให้เห็นรายละเอียดกันเลยนะคะ ได้ในส่วนของตัวจอมาให้เรียบร้อยแอร์ปรับออโต้เกียร์ออโต้ด้วยมีโหมด Power โหมด Eco มาให้เรียบร้อยเช่นเดียวกันสำหรับใครที่สนใจนะคะรีบติดต่อมาหาเอิญได้เลยนะคะผ่านเบอร์โทร 097-169-3884 ได้เลยนัดเข้ามาดูรถนะคะมาทดลองขับกันได้ถ้าเกิดลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกคันนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะมีเครดิตไม่มีเครดิตบอกเลยว่าคันนี้จัดยอดได้เต็มจัดยอดได้ล้นเลยนะคะสำหรับธนาคารนั่นเองอยู่ต่างจังหวัดก็ออกได้นะคะเตรียมเอกสารที่บ้านได้เลยนะคะสนใจรีบโทรมานะเดี๋ยวเอิญเปิดตัวห้องเครื่องให้ทุกคนได้ดูกันเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูตัวห้องเครื่องกัน พามาชมนะคะในส่วนตัวห้องเครื่องกันเลยคันนี้นะคะเป็นเครื่อง 2.8 นะคะเครื่องเดิมไม่มียกเปลี่ยนแน่นอนนะคะมาแป้นสีจากโรงงานก็ยังอยู่ครบแบบนี้เช่นเดียวกันนะคะมาพร้อมกับตัวรายละเอียดโครงสร้างเดิมๆแบบนี้เลยนะคะหัวน็อตไม่มีไขไม่มีถอดเลยนะไม่มีขยับเลยนะคะไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มรั่วซึมด้วยรายละเอียดน็อตนะคะฝากระโปรงก็เดิมเช่นเดียวกันแผ่นกันความร้อนอยู่ครบเลยนะคะมาพร้อมสติกเกอร์อยู่ครบทุกจุดไม่มีรอยงัดแงะแกะเกาใดๆเลยด้วย นี่ให้เห็นกันเลยนะคะว่าสวยจริง นัดมาดูรถได้เลยนะคะ คันนี้ยังว่างๆอยู่นะ สนใจรีบติดต่อมาได้เลยค่ะ คันนี้นานๆทีจะเข้ามาด้วย สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังสนใจออกรถ Toyota Fortuner 2.8 นะคะ เครื่องดีเซลได้ตัวขับเคลื่อน 2 ล้อไปใช้งานนะคะ รถครอบครัว 7 ที่นั่งสนใจคันนี้ โทรสอบถาม 097-169-3884 ได้เลย สามารถแอดไลน์หาเอิญเบอร์นี้ได้เลยนะคะ ค่างวดในการผ่อนของคันนี้นะคะ ก็เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะคะ จัดเต็มจัดล้นได้เลยนะคะ สนใจรีบติดต่อมานะ โทรมาสอบถามข้อมูลได้นะคะ จองออกรถคันนี้เพียง 1,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ สนใจจัดจองก่อนได้ค่ะ ไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ